ส่องสเปค zeekr 7X รถยนต์ไฟฟ้า C-SUV น่าใช้ออปชั่นแน่น มาพร้อมแบตเตอรี่เทคโนโลยี 800 โวลต์ วิ่งไกล 740 กิโลเมตร และตัวท็อปมาพร้อมกำลังสูงสุด 646 แรงม้า ราคาคาดการณ์ 1,800,000 บาท สเปคและออปชั่นจะเป็นยังไงมารับชมไปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง geneman กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงยีนยานยนต์ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ก็ได้เปิดตัวรุ่นพวงมาลัยขวาเป็นที่เรียบร้อยในมาเลเซียแล้วนะครับสำหรับ zeekr 7X รถ C-SUV ไฟฟ้าล้วน 100% ที่น่าสนใจมากๆณขณะนี้ โดยได้เปิดตัวมาทั้งหมด 3 รุ่นย่อยด้วยกัน คือรุ่น Standard Rear Wheel Drive ราคาคิดเป็นค่าเงินไทยคือ 1,418,000 บาท รุ่น Long Range Rear Wheel Drive ราคาคิดเป็นค่าเงินไทยคือ 1,521,000 บาท และรุ่น Performance All Wheel Drive ราคาคิดเป็นค่าเงินไทยคือ 1,794,000 บาท ส่วนในไทยนั้นเตรียมเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2025 นี้นะครับ โดยเรื่องราคาต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะฮะ แต่คาดการณ์ว่าราคาน่าจะอยู่ที่ราวๆ 1,800,000 บาทครับผม มาดูในส่วนของตัวรถกันบ้างนะครับ เริ่มจากมิติตัวถังกันก่อนเลย เจ้า zeekr 7X มีความยาว 4,787 มิลลิเมตร กว้าง 1,930 มิลลิเมตร สูง 1,650 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,900 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากใต้ท้องรถถึงพื้น ground clearance 173 มิลลิเมตร พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายความจุ 539 ลิตร และจะเพิ่มเป็น 1,978 ลิตร เมื่อพับเบาะหลัง และมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้าหรือ frunk ความจุ 66 ลิตรนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของขุมพลังกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัว Standard Rear Wheel Drive กันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว ให้กำลังสูงสุดที่ 422 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 440 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง Rear Wheel Drive นะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเทคโนโลยี 800 โวลต์ ความจุ 75 กิโลวัตต์อาว สามารถทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 6 วินาที และ top speed จะอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยชาร์จเต็ม 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล 565 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ต่อไปนะครับ ตัว Long Range Rear Wheel Drive นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว ให้กำลังสูงสุดที่ 422 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 440 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง Rear Wheel Drive นะครับ และมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเทคโนโลยี 800 โวลต์ ความจุ 100 กิโลวัตต์อาว สามารถทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 6 วินาที และ top speed จะอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยชาร์จเต็ม 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล 740 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวท็อปสุดนะฮะ ตัว Performance All Wheel Drive จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้กำลังสูงสุดที่ 646 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 710 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive นะครับ และมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเทคโนโลยี 800 โวลต์ ความจุ 100 กิโลวัตต์อาว สามารถทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 3.8 วินาที และ top speed จะอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยชาร์จเต็ม 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกล 665 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC และในส่วนของการชาร์จไฟนั้นรองรับทั้ง 2 รูปแบบนะครับ โดยชาร์จแบบกระแสสลับ AC รองรับสูงสุดที่ 22 กิโลวัตต์ ชาร์จแบบกระแสตรง DC Fast Charge รองรับสูงสุดที่ 480 กิโลวัตต์ โดยการชาร์จแบบกระแสตรง DC Fast Charge ที่ 360 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก 10-80% ได้ใน 13-16 นาทีเท่านั้นนะครับ และยังมาพร้อมระบบจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอก V2L สูงสุดที่ 3.3 กิโลวัตต์อีกด้วย ต่อไปมาดูในส่วนของออปชันกันบ้างนะครับ ออปชันที่น่าสนใจของเจ้า zeekr 7X คร่าวๆจะมีดังนี้ครับ ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระ Double Wishbone ช่วงล่างด้านหลังแบบอิสระ Multi Link ช่วงล่างแบบ Active Air Suspension ล้ออลลอยขนาด 21 นิ้ว มาพร้อมยาง 265/40 R21 ดิสเบรกคาลิเปอร์สีส้มขนาด 4 pot ไฟหน้าแบบ Matrix LED มาพร้อม Active High Beam ประตูแบบ Frameless Door ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า หลังคากระจก Panoramic Roof ม่านบังแดดหลังคาเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ระบบคันเร่งแบบ One Pedal Drive เบาะนั่งปรับด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทาง มาพร้อมระบบจดจำตำแหน่ง Memory Seat และ Lumbar Support ปรับด้วยไฟฟ้า 4 ทิศทาง ระบบระบายอากาศเบาะนั่งด้านหน้าแบบ Ventilated Seat เบาะนั่งด้านหลังปรับเอนด้วยระบบไฟฟ้าและแยกพับได้แบบอิสระ 60-40 ที่เก็บของด้านใต้เบาะหลัง 2 ช่อง พวงมาลัยปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้า มาตรวัดคนขับแบบ Full Digital ขนาด 13 นิ้ว หน้าจอกลาง LED แบบ Touch Screen ขนาด 16 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่องชาร์จ USB-C กำลังไฟ 27 วัตต์ ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger 2 ตำแหน่ง ลำโพง 10 ตำแหน่งพร้อมซับวูฟเฟอร์ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ Autonomous Level 2 ระบบควบคุมความเร็ว Adaptive Cruise Control Stop and Go ระบบช่วยเปลี่ยนช่องจราจร Lane Change Control และกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา 3D Digital Surround View Monitoring และสำหรับสีตัวถังภายนอกของเจ้า zeekr 7X เวอร์ชันยุโรปจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สี คือสีขาว Crystal White สีดำ Onyx Black สีเทา Tech Grey และสีเขียว Forest Green นะครับ ส่วนสีภายในห้องโดยสารจะเป็นโทนสีดำ Charcoal Black นะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า zeekr 7X อยู่ก็ต้องอดใจรอกันนิดนึงนะครับ เพราะจะได้ทราบพร้อมกันทั้งเรื่องออปชันและเรื่องราคาในบ้านเราในไตรมาสที่ 3 ปีนี้ครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง geneman ไว้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ